อยู่บ้านบ่น้อครับ
อ้าวมาหยังเนาะอยู่อยู่อยู่
โอ้อยู่อยู่ติอัน
มาหยัง
สิมาสำรวจขอข้อมูลนะเนี่ย
ขอข้อมูลนี่หยังอ่ะ
เพิ่นสิซอยภัยแล้ง
โอ้สิซอยไผ่แหลงเอาคือดีแท้เพิ่นสิซอยไผ่แหลงติ
เออ บ้านเลขที่ร้อยยี่สิบแม่นบ่เนี่ย
แม่
เออเพิ่นสิ
จดใส่
เพิ่นให้มาหาข้อมูลมา
อ๋อ
สอบประวัติ
อ๋อดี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 
เออ
ซอยเหลือเนาะ
เพิ่นสิซอยเหลือภัยแล้ง
ดีแหละยายให้มันมีนี่
เออ อ่ายายนี่ชื่อว่าหยังก่อ
หนูนี่
อ่ะเฒ่าปานนี้แล้วก็ยังสิหนูนี่อยู่ติเดี๋ยวเนี่ย
เอา
ก็ยังว่าเจ้าซื้ออีหยัง
ยังมาหนูนี่
เออก็เจ้านั่นล่ะก็เจ้านั่นล่ะเจ้าซื้อหยัง
เอา
ค่อยบ่
ก็ยังว่าข่อยนี่แหละซื้อหนูนี่
อ๋อ
โอ้ย
เจ้าซื้อหนูนี่เห็นบ่
โอ้
โอ้บ่แม่น
เข้าใจยากเนาะ
โอ้ย
ข่อยซื้อหนูนี่จดเข้าไปใส่
หนูนี่
ลงไว้หนูนี่เออ